โอ้อย่างหน่อยใหญ่เลยพี่น้องโอ้ นี่มองเอายากๆพูดนะ ดอกบักใหญ่พี่น้องดอกบักใหญ่เลยพูดนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาพอกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด ผึ่งท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้อง มาหมองเก่าหมองเดิมเลาะหน้าปังยายคือเก่านั่นล่ะ มาหลุนมาตามเอาน้องกันยายจะได้เห็ดเนาะมื้อนี้ว่านนี่สิหาดอกพี่น้องมาเก็บยามค่ำๆ อุ้ยพี่น้อง อยู่หมองลับๆเอายากๆ คาดว่าดอกคือสิบ่ค่อยใหญ่ดอก เป็นเห็ดเถาน้อยได้สามดอกน้อยๆพี่น้อง โอ้อย่างหน่อยใหญ่เลยพี่น้อง ดอกบักใหญ่ บริเวณเห็ดเกิดก็เป็นหกหกสิละพี่น้อง บ่ได้เปลี่ยนได้เห็ดผึ่งท่ามบ้านยาย โอ้ยมานี่มาพ่อ มาพ่อดอกหนึ่งงามๆพุ่นน่ะ อย่างสวยงามเลย เอาพุ่นน่ะ โอ้ตกน้ำซะเนาะ อุ้ย ขาเกือบมุน พุ่นน่ะ ดอกหนึ่ง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด อยู่ในป่าบริเวณ ดอนนี่พี่น้อง ได้เห็ดประมาณจักสิบดอกนี่แหละ แต่สิพาเขาไปดอนนั่นบัดนี้ คงจะได้เติมกันพี่ดอก ถ้าเกิด ดอนหนึ่งนี่ก็ดอนที่สองที่สามก็ เกิดตามๆกันอยู่พี่น้อง พอได้เติมกันอยู่ ไปมันนี่ออกไปดอนนั่นบัดนี้ อี พออีหลีพี่น้อง โอ้โหคิดว่าสิพอโอ้โหผลมีสองดอก ดอกนึง ดอกยังสวยงามเลย กำลังพอแกง ป่าหกหก โอ้ ได้สองดอกตื่มกัน ยังเข้ามาหอดป่าที่สองแล้วพี่น้อง ว่าในยายก็มาได้อยู่ในสองสามดอก โอ้ยคืออยู่ลึกแท้ต่ำแท้เนาะ เอาได้บ่เนาะ ถึงกันดอกนึงพี่น้อง ก็ได้เห็ดเผิงถ้ำเท่านี้ละพี่น้อง ยายสิพาไปเก็บเห็ดยูคาใส่ปะนี่ เก็บเห็ดยูคาต่อ โอ้ยเห็ดยูคากลางดอกนี่พี่น้อง นี่เห็ดยูคามาใส่กันกับเห็ดเผิงท่าม พาดพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆอยู่ซุ่มนี่ เดี๋ยวบ่ทันได้เอา อุ้ยอย่างสวยงามเลย เก็บเห็ดยูคาต่อพี่น้อง อ้าวนี่คือดำแท้บัดนี้ อุ้ย อุ้ยแมงจอ อย่างงามเลยพี่น้อง ได้เติมกัน อุ้ยดอกนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้ยพี่น้อง อืม ดอกใหญ่เติบ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เห็ดเกิด ปีนี้เห็ดบ่ใครเกิดหลายคือปีไก่ ปีไก่เนี่ยโอ้ยหลายคักหลายเนี่ย ปีนี้นี่ได้เทื่อละตาสองตาอย่างสูงสุดกะสองตาอันนี้ก็จักสิได้พ่อตาบ่ได้ทั้งเห็ดเผึ่งท่ามอุ้ยดอกเดียวแต่ว่าดอกใหญ่อุ้ยดอกใหญ่พี่น้องอุ้ยพี่น้องนี่มองเอายากๆพุ่นน่ะแต่ว่าดอกเห็ดสวยเก็บเห็ดอยู่ใกล้ทางรถพี่น้องเสียงดังจักหน่อยอู้ดอกยังสีม่วงอยู่ตัวนี้มันอ่อนๆอยู่ตัดออกประมาณนี้พี่น้องก็ยังเป็นตะกินเห็ดจะมีมองละดอกสองดอกอู้ขาเนี่ยแดดฮ้อนคักเด้พี่น้องมือนี่แดดแจ้แดดแจ้แดดจ้าคักจ้าคักจ้าแน่อีหลีฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ระบาดนี่ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วแหละมาเก็บเห็ดแต่มื้อเช้าก็บ่เช้าปานใดก็สวยเติบอยู่ประมาณสิบโมงกว่าพุ่นละยายมาตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องหาเห็ดแล้วก็หายากหาเห็ดผึ่งท่ามแล้วก็มาหาเห็ดอยู่ค่ะมองละดอกสองดอกมาพอดอกหนึ่งพี่น้องมองละดอกสองดอกไม่ค่อยหลายพี่น้องไม่ค่อยออกหลายอุ้ยเห็ดพี่น้องเห็ดอ่อนๆแต่บ่เอาก็ซื้อมืออื่นเธอบ่ได้มาหมองนี่ นี่ก็แกงแซ่บยำพุดปัดพุดปัดพี่น้อง นะ โอ้ยกำลังออกก็มีพุ่นน่ะ เอาล่ะพี่น้อง อันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเผิ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาพี่น้อง มาอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าของยายเอง ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องทั้งเห็ดเผิ้งท่าม ได้จักแกงยังไงอยู่ดอก วันนี้ก็ แล้วก็จะเข้าบ้านก่อนพี่น้องเบิดมองหาแล้ว เหลืออยู่ดอกน้อยได้ก็สิได้จัก แกงนี่ละมื้ออื่นคันมาเก็บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปนำทงไห้ทงหน้าเจ้าของ เก็บเห็ดอยู่ค่ายนำหน้าเจ้าของพี่น้องบ่ได้ไปเก็บทางอื่น ว่าทางอื่นก็บ่บ่ค่อยมีดอกอยู่บ้านยายมันบ่ค่อยออกแล้ว เพราะฝนมันเล็ง เข้าบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ฮ้อนอีหลี ฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้